สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนูฟองเบียร์ก็มาระบายสีกับพี่ฟัวนะคะ พี่ฟัวกำลังวาดอะไรอยู่คะ พี่ฟัว พี่ฟัววาดรูปต้นไม้นะคะ วันนี้นะคะหนูฟองเบียร์ก็มาเล่นสีน้ำนะคะ ฟองเบียร์ปัวม่ง ปัวเล่นเสือ อ๋อหนอระบายสีหรอ
ลมหายใจเข้า
อ่า วันนี้นะคะก็ ดื่มนมโอวัลติน
ลมหายใจ ออก ดังดอกไม้บาน
ดูสิคะมีความสุขมากๆเลย
ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก